ของจอมสลัดครับยี่สิบปีเท่านั้นครับเมื่อวันนั้นคู่ต่อสู้ยี่สิบหกครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกลงตัวที่หกสิบเจ็ดกิโลกรัมโดนหมัดฮุกซ้ายเข้าไป ขวาแล้วอ้าวแม่ลักต่อยเก่งมากครับโอมาจับบิดเลยครับดูการไล่แขนครับไม่ให้จอมสลัดนั้นขึ้นคอครับโอ้หน้าตาแดงเป็นกล่ำแล้วครับทางด้านของจอมสลัด
แม่ดูเหมือนว่าจะมีแผลแตกบริเวณสันจมูกเลยนะครับจอมสลัดครับเจอหมัดโฮมามาเฮีย
นี่ครับมัวแต่ตั้งลำตั้งท่าก็โดนก่อนแล้วครับแล้วโกลแบบนี้นวมเปิดแบบโอ้โหยกระแทงเข้าไปตัวลอยเลยครับ เจอเข่าซ้ายเจอหมัดอีกเอ้า
แม่ยกกาสูงรอสวนแล้วครับทางด้านของจอมสลัดครับ
โอ้ยดังจมูกเบ้าตาครับเห็นผลทันตาเลยครับ ไม่ต้องรอยกหน้าครับยก
ใครน็อกใครครับจับตาดูให้ดีนะครับคู่นี้ครับซ้ายนำเข้าไปครับโอมามาเฮียโอ้โหมาส่งหน้าบ้านครับโอ้โห
เอา
หมัดขวาครับเต็มๆ
โอ้โหจากคนรูปหล่อตอนนี้ ดั้งจมูกเลือดกำเดาทะลักผิดทรงผิดรูปหรือเปล่าครับ
โอ้โหปากคอนี่แตกยับไปหมดเลยครับ
ดูครับเดินอาดอาดอาดเข้าไปไม่สนแล้วครับไม่กลัวแล้วนะครับ นักมวยนี่พอปะทะกันไปนี่รู้ครับแม่ พยายามจะเตะซ้ายหน้า
โอ้โหดูครับหมัดขวา อ้าวโอ้โห
อ้าวเป่าออสสุดยอดครับแม่ ตัวตายไม่เป็นไรครับกรรมการ นักมวยต้องปลอดภัยครับ ล้มแบบรู้ตัวนี่ไม่เป็นไรครับ
หนึ่งนับนะครับ ไม่มีอะไรต้องเสียแล้วครับยกนี้สำหรับจอมสลัดพิทักษ์ทางหลวง โอ้โหแต่ว่าหมัดของโอมามาเฮียนี่ก็ยังหนักยังแรงอยู่ครับ อ่ะตัดลำตัวโอ้โหตอนนี้เบี่ยงซ้ายไปขวาอุตลุดนะครับจอมสลัด ฟันศอกไม่โดน
อ่ะหลังจากโดนเข้าไปหน้าตาบวมตุ๋ยต้องเปิดเกมบ้างครับทางด้านของจอมสลัด อ่าครับสลัดความกลัวออกไปแล้วครับอ่าครับพยายามจะเติมเต็มแต่ว่าอย่าเพลินนะครับโอมามาเฮีย
โอ้โห
ทั้งใหญ่ทั้งยาวเอาอีกแล้ว
บัดมาอีกแล้วครับ
ทักษะการใช้กำปั้นนี่ไม่ธรรมดาครับไหวหรือเปล่าโอ้โหหน้าตาเละไปหมดแล้วครับไม่ต้องนับแล้วครับพอครับ โอ้ โหโดนหนักจริงๆครับ
มึนไปหมดเลยครับจอมสลัดครับ
จบแล้ว ดูหมัดครับความหลากหลายของเขาครับ ได้ทีก็แม่ขยมขยโยกใส่เลยครับ พยายามจะเปิดเกมรุกนะครับทางด้านของจอมสลัด แต่ว่าดูครับแทง ลากมาเสียบครับตบด้วยขวางัดด้วยขวา เรียบร้อยครับ
โอ้โหเจออัปเปอร์คัตเข้าไปนะครับลูกนี้สำหรับจอมสลัดครับ ลากมาเสียบกันนะครับ ตบขวาไม่โดนเปลี่ยนเป็นอัปเปอร์คัตครับ